Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt สวัสดีค่ะ สำหรับส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็นข่าวดีนะคะสำหรับผู้ประกอบการนะคะสำหรับ Easy E-Receipt นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นมาตรการใหม่เริ่มวันที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการ Easy E-Receipt ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสนับสนุนต่างๆ ดังนี้นะคะ ผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีให้ใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์เช่น e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังสนับสนุนในส่วนของการบริโภคในประเทศ รวมไปถึงการส่งเสริมการผลิตสินค้าท้องถิ่นค่ะ และยังส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะคะ เข้าสู่ระบบภาษี และการใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดย Easy E-Receipt เนี่ยนะคะ ก็คือเป็นมาตรการนะคะที่เกี่ยวข้องกับการซื้อสินค้าหรือว่าการบริการนะคะ เพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีระยะเวลานะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการออก Easy E-Receipt นะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ คือต้องเป็นผู้ประกอบการนิติบุคคลค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้ประกอบการนิติบุคคลหรือว่าบุคคลธรรมดานะคะ ที่ประกอบการจดทะเบียน แวต ค่ะ สำหรับท่านผู้ประกอบการนะคะ ที่ต้องการออก Easy E-Receipt นะคะ ก็จะต้องมี e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ ถ้าหากว่าท่านนะคะต้องการออก e-Tax Invoice Receipt นะคะ ส่วนนี้นะคะก็สามารถดูรายละเอียดหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท leceipt ดอท คอม ค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท leceipt ดอท คอม